อ่าพระเจ้าแก้ว อ่าบาโปน อ่าผู้มีบุญนะครับพี่น้องผู้มีบุญ
วีมิวสิกซาวด์ครับ
ต่างก็หลั่งไหล กันมามากมายหลายตา
บ้านแพงปุย
เออมาแล้วก็ทำบุญเราหวังว่าเราจะมาทำบุญ เรามาทำบุญเมื่อเห็นบุญเราก็ดีใจ
อันนี้เจ้าของเครื่องนะนี่ตรงนี้เลยนะครับ
เราจะทำทางพระป่า
มีมิวสิกซาวด์บ้านแพงปุย
ถวายพระตาหารแก่พระสงฆ์ ผู้จำศีล ตลอดสามเดือนในฤดูฝน
มาก็มองไม่เห็น
เป็นจนบัตร พุทธศาสนิกชน ผู้ใจบุญ เรามาแล้วเราก็ทำบุญ
โอ้มาดูรางปลั๊กเขานะครับเท่มาก
มา ส่วน ถ้าพี่น้อง อยากจะ
<laughs> เป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับอย่างนี้
ปลดทุกข์บำรุงสุข
เฮ้ยมีเสน่ห์มากเลย
ก็ห้องน้ำก็มีอยู่ทางทิศใต้ก็มี ทางทิศเหนือก็มี
ครับฝั่งนี้ก็มีมีมิวสิกซาวด์
นะ มีทุกทางทิศเหนือทิศใต้นะครับพี่น้องจะไปทางไหน มีงานก็ต้องพึ่งโรงเรียน
ไปดูตู้ลำโพงนะครับ
โรงเรียนมีงานก็ต้องพึ่งวัดวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย ทางบ้านทางวัดถ้าพรากกันช่วยยิ่งอวยใจถ้าพรากกันบรรลัยทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นวัด หมู่บ้าน
เท่มาก
โรงเรียนจะต้องอยู่ด้วยกันจะต้องช่วยกัน นะครับ